เริ่มการทำนายชีวิตไปแล้วจ้า คลิปต่อมา เลเวลสองค่ะ เมื่อกี้เลเวลหนึ่งนะคะ เลเวลหนึ่งไม่มีเสียงค่ะ เลเวลสองเสียงมาแน่นอนเลยค่ะ อยากให้ท่านผู้ชมที่ดูช่องหัวหลกจกตาแบบภูมิใจนำเสนอเลยนะคะ ช่องนี้ <laughs> ไม่ชอบไม่พอใจอะไรก็บอกมานะคะ เอ่อวันนี้ก็จะมาเล่น จะให้เล่นอะไรดีอ่ะ A and N A and N จะให้เราเล่นอะไรอ่อย
ตะขอตะขอ
ตะขอโอขอมาตะขอเราต้องตักจัดตะขอให้แล้วละจ้ะตะขอโอเค วันนี้เจจะเล่นตะขออันนี้ขอใช่ไหม อันนี้ขอใช่ไหม ขออะไรอ่ะขออะไรคะขออะไรคะเตงเตงขออะไรคะขอนารูโตะ <laughs> นารูโตะก็มาวันนี้ก็มีมือก็มึงอ่อนแอเองอะไรประมาณนี้แล้วก็อีกชื่อหนึ่งอะไรก็ไม่รู้ค่ะมาเล่นกันแบบหัวโลกจกตา วันนี้ฟอเรนจะมาลำสวยๆนะจ๊ะ จบนาฏศิลป์เอกนาฏศิลป์ด้านไหนคะ เอกนาฏศิลป์แน่นอนเลย <laughs> เอกนาฏศิลป์ด้านไหนเออถามแล้วก็ตอบเองไหมเออ มีใครพูดด้วยไหมเนี่ยไม่มีพูดคนเดียวไปคนเดียวได้ เออไม่มีคนพูดด้วยเลยจ้า จัดไปค่ะฟอเรนไปหนึ่งดอก อ่ะโมทอสยังไม่มาทอส ทอส ทอสอย่างเงียบสิทอสอ๋อเหรอนึกว่าทอสไปแล้ว
ยังยัง
<laughs> อย่าบอกเพิ่ง stream ก็หลุดไปแล้วโอ้เพิ่งจะแบบ อัดคลิปลงก็จะแบบไปแล้วก็ไม่ได้นะจ๊ะอย่าเพิ่งโยนค่ะอย่าเพิ่งโยนยังไม่ถึงเวลาโยนแต่ใครอยากโยนอยากอะไรก็มาคอมเมนต์ข้างล่างได้นะคะพวกเราจะพาไปแจกดาวไปขอพรอะไรประมาณนี้ไม่ซีค่ะไม่ซีแต่ เจ๊หัวร้อนประจำใครเล่นด้วยต้องรับให้ได้นะคะเจ๊เล่นโง่แล้วเจ๊ก็หัวร้อนเอง
เออขอแวนนะ
ขออะไรคะขออะไรคะ
ขัดเคลลี่ขัดเคลลี่
ทีมต้องการ carry เออเอ้า ขาด carry หรอ เอ้า แล้วคืออ๋อ carry โอเคค่ะจัด carry ให้เอาแวนเขาเอาไปแล้วเหรอคะ อ๋อมเจแวนเองอ๋อม แกทอเจแวนมาเจ๊จะเอาแวนเองเอ้า ไวโอก็มาตกลงจะยังไงคะเนี่ยเออ ไวโอฟาร์มนะคะ carry ป่าพอแล้วจะให้ฉันเล่นอะไรเนี่ยเออคือประเด็นคืองงกับชีวิตมากเลยค่ะตอนนี้คือแบบเอออะไรเป็นอะไรคะเออหัวโหลกจริงๆเลยค่ะ สมกับชื่อห้องมากเลยค่ะหัวโหลกจกตา เอากันมายังไงเตรียมกันไม่ลงเลยอ่ะโอ้แล้วจะให้ฉันเล่นอะไรเนี่ยฉันจะเล่นอะไรดีเนี่ย โอ้ เล่นอะไรดีคะ โอ้อย่าให้ฟาร์มนะคะถ้าฟาร์มนี่โอ้สามปีเกิดก็ไม่เกิดจ้ะ อ๋อม มีนาโอเคอะมีนาไป มีนาสายตีเรียวไปเลยจ้าออกเป็นของตีเรียวไปนะจ้ารอบนี้ไม่ออกเซตแทงจ้า
แต่จะไหวไหมเนี่ย
ไม่ไหวก็ต้องไหวนะคะคือแบบเออคุณมาแบบนี้เราก็ไปแบบนี้นะคะก็ไม่รู้เหมือนกันนะ <laughs> ก็เออเนาะก็เล่นเล่นกันไปไหมจ๊ะอย่าหัวร้อนนะจ๊ะ ลำจบมสาม <laughs> ลำจบมสามก็โมทอสแบกดาบตีมาเลยนะจ๊ะ ได้ยินหรือเปล่าทอส ทอสไม่เคยตอบเลยว่ะเออ พูดคนเดียวอยู่ได้เขาจะว่ากูบ้าหรือเปล่าเนี่ย ขอโทษและขออภัยนะคะท่านที่ใช้คำหยาบไปนะคะไม่ได้เจตนาที่จะใช้คำหยาบนะคะมันเป็น อะไรที่พลั้งพลาดออกไปก็ขอประทานอภัยด้วยนะคะ ตึ๊ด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 เอาความมันนะคะเอาความมันนะคะฮาฮากันไปค่ะแพ้ชนะไม่ว่าแต่อยากจะชนะนะคะอยากจะมาเก็บดาว ไม่อยากจะมาขอพรค่ะ ดาวร่วงมากเลยตั้งแต่เล่นมาวันนี้ก็ประมาณสี่ห้าดาวแล้วมั้งคนที่เล่นเมจจะไม่อยากเล่นด้วยแล้วล่ะค่ะ
ดีนะที่อ๋อม ตุนดาวไว้
โอเค โมทอสตุนดาวมาสุดฤทธิ์สุดเดชจ้า ไปจ้าไปจ้าไปจ้าลาดคลิปมันจ้า
เพื่อมาแจก
รอบนี้เจจะออกเป็นสายบูนะจ๊ะออกเป็นเอ่อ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 อะไรวะ โจมตีเร็วจ้า ออกเป็น เอ่อล้างสถานะเออมาถึงตรงนี้แล้วตั้งแต่เมื่อไหร่วะมาถึงตรงนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่วะเออเอองงๆไปเลยจ้าอะไร
เจ้ เจ้เดี๋ยวทอสเป็น
ว่า
carry ให้นะ
โอเค
เดี๋ยวทอสเป็น carry ให้นะ
ทอสมามามา carry ป่าให้หน่อยสิเนี่ยเนี่ยเนี่ยเบรดป่ามันอยู่นี่แก ใครใครก็ใครใคร
เดี๋ยวเดี๋ยว กำลังไป
ใครก็ได้เงียบๆไปก่อนนะคะเดี๋ยวมันจะรู้ว่าเรามาเวทป่ามันนะจ้าโมทอสวิ่งมาแล้วจ้าโมทอสวิ่งมาด้วยความเร็วสูงตึ๊บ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 มันก็เวทป่าแล้วเหมือนกันจ้าไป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 สู้เขาค่ะจ้ามาจ้าโอ้โหโมทอสได้ไปอะไรแหว ไม่น่าเลยอ่ะโมทอสเธอแย่งคลิป
ไปเวทอีกไหม
เออเอามันสิ
เวทอีกไหมเวทอีกไหม
เวทอะไรล่ะจะมาฆ่ามันไหมทีเนี้ย ฆ่ามันก่อนไหม
ไปได้มันได้หรือเราได้
เราได้หรือมันได้ก็ไม่รู้เหมือนกันอะเออแต่แต่ที่แน่ๆเราได้แดงมาแล้ว
ลากมันเป็นได้บอลเลนบอลเลนลำสวย
เออฟอเรนลำสวยฟอเรนลำสวยๆค่ะฟอเรนลำจบนาฏศิลป์เอกนาฏศิลป์นะจ๊ะโอ้โหไปแล้วจ้า โลมวิ่งจนเข่าได้โอ้วิ่งจนน่องขึ้นแล้วค่ะแบบ มึงเก่งแล้วมามานี่เออเอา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 เฟิร์สบัตเฟิร์สบัตคอโอ้ไม่ได้อ่ะโอ้โห mage สายล้านค่ะ mage สายล้านก็มาจ้า mage สายล้านก็มาจ้า ไปก่อนจ้าไปเลนบนแล้วนะจ้าไปเลนบนแล้วนะจ้าไม่อยู่แล้วจ้า ไปแล้วจ้าไปแล้วจ้าไปแล้วจ้าโอ้โหแวนแวนไปกลางแล้วนะจ้าแวนไปกลางโอ้โหอ๋อมอ๋อมทำไมทำอย่างนั้นอ่ะวะ
มันดัน
โอ้โหไม่
มันดันน่ะ
โอ้โห carry จริงๆบางจริงๆเลยว่ะโอ้โห carry บางเกินบางเกินบางเกินจริงๆค่ะแล้วจะให้ มีนาอยู่ยังไงคะมีนา ออกบอยบอบบางมากเลยนะคะโดนแวนสแตนสแตน
<laughs> สตัน
โดนแวนสแตนไปก็ตายแล้วจ้ะโอ้มามาแวนแวนแวนมามามาเล่นกับแม่นี่มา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 แม่จะพาเล่นมามาทอสยิงมันไส้แตกทอสทอสทอสปัดมันไส้แตกมาทอสโอ้มันก็คงจะงงๆนะคะว่า
อยู่
ทำไมฝั่งนี้มันคือเล่นกันแบบนี้อ่ะ <laughs> คือแบบทำไม carry ไม่มีเลยอะไรประมาณนี้เออแล้วจะได้ดูนะคะว่าเออเราแกฆ่ามันอีกแล้วเออตายไปแล้วจ้า คือมีนาหัวหลกจกตาตายไปแล้วจ้า อ๋อ มีนาคิวก็ไม่ได้อะไรก็ไม่ได้สายแจกจริงๆแจกสมชื่อต้องไปเปลี่ยนชื่อใหม่แล้วค่ะเป็นชื่อ
มีนาหัวโลก
เรามาเพื่อแจก <laughs> โอ้ยช่วยเขาด้ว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 ยเธอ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 ใครก็ได้ช่วยทีเธอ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 เราวิ่งไปไม่ทันเธอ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 ต่อเลยเธอต่อเลยเธอต่อต่อเลยเธอฟอร์เรนกำลังรำสวยๆเออเกาะมันมาจะเกาะมันมาแล้วก็ฆ่ามันเลยจ้ะ เพิ่มเลือดให้จ้ะเพิ่มเลือดให้จ้ะมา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 จ้ะเอาทำไมฉันแบบ ฉันทำอะไรไม่ได้เลยอีนี่อีลำเนี่ยมันมันมันก็มีลำเหมือนกันนะคะมันก็มีลำเหมือนกันคือคือประเด็นคือประเด็นคือมันก็มาทำอะไรใส่ก็ไม่รู้ตายเพราะอะไรก็ไม่รู้ค่ะแต่ได้คิวมานะคะหนึ่งตัวไม่รู้ไปร้านอะไรมา <laughs> โอ้ย ขอประทานโทษนะคะหัวเราะอร่อยเกินไป <laughs> สงสัยมันจะเจาะคลิปบนโอ้เจาะป้อมบนแล้วแล้ว มามาเร็วๆทอสทอสทอสรีบวิ่งมาทอสทอสทอสเจ๊จะพาสตาร์ทมันทอสทอสทอสโอ้มันเอาเจ๊แล้วทอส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 เจ๊ไม่ไหวแล้วทอสทอสโอ้โห ใครดูคลิปนี้ก็จะรู้ว่า มีนามาเพื่อแจกจริงๆโอ้ ปวดหัวแล้วค่ะท่านผู้ชมค่ะก็คือแบบไม่รู้จะทำยังไงเข้าไปก็โดนแบบอืจะบอกว่ายำซุปเปอร์เลยอะไรประมาณเนี้ย <laughs> ตายไปสามตัวแล้วค่ะแทงนะคะแทงนะคะเนี่ยแทงเห็นใจแทงบ้าง สงสารแทงบ้างนะคะโอ้สงสารแทงบ้างค่ะ
จะฆ่าก็เกรงใจบ้าง
โอ้ ดูสิมันมาเวทป่าแล้วอีกโอ้โหไม่ไม่ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วจะแม่ไม่ได้แล้วจะแม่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 จะจัดแวนแล้วจ้ะแม่เกี่ยวแวนมาจ้ะแม่ตันก้อมโอ้โหสวยมากเลยค่ะเมื่อกี้คือแบบอืมไปใบให้แบบห้าตัวเลยค่ะยิ่งกว่าแก๊กค่ะแก๊กแบบอืม จะตายหมดแล้ว
เอาอีกไปโอ้
จะตายหมดแล้วนะคะจะตายหมดแล้วแต่คือแต่คือเราตายหมดค่ะ
โอ้ ย
<laughs> อะไรเนี่ยทอดไม่นะดูสิเหลือแต่ติ่งแมวมากเลยนะคะเมื่อกี้เข้าไปแบบอือเข้าไปแบบไปใบมันนะให้ในแบบในพุ่มไม้นะคะมันมันอยู่ในพุ่มไม้หรือเปล่าเขาเรียกว่าพุ่มไม้มันหาเก็บหน่อไม้เก็บเห็ดอยู่เอ่อ พึ่งบวกดีเขาบอกว่าอย่าพึ่งบวกนะคะโอเคค่ะไม่บวกค่ะไม่บวกค่ะ กันในก่อนนะคะในไหนล่ะในร่มผ้าอุ้ย <laughs> โอ้ยเธอฉันก็แบบไม่รู้จะเข้าไปยังไงแล้วไหมฉันก็ยังไม่อยากเข้านะเธอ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 ฉันก็ไม่อยากเข้านะฉันอยากฆ่าแวนมากเลยเธอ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 แวนมันก็ไม่ออกมาให้ฉันฆ่าน่ะเธอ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 อะไรก็ไม่รู้เธอ
กันไว้ก่อนกันไว้ก่อน
ดูสิทอสเขาบอกว่าไม่เข้าอ่ะแต่ทอสไปแล้วนะจ๊ะทอสไปแล้วนะจ๊ะทอสไปแล้วนะจ๊ะโอ้โหไม่รู้นะจ๊ะคือตอนนี้ก็คือจะเอาป้อมมันแล้วค่ะไม่อยู่แล้วจ้า โมโหแล้วจ้ามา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 จ้ากูจะเกี่ยวมึงจ้าเกี่ยวมึงมาแล้วก็ตันมึงจ้าโอ้โหล้างสถานะให้จ้าโอ้โหไม่ไหวแล้วจ้าไปแล้วจ้าไวโอไวโอก็ไม่อยู่แล้
โอ้
ว
จับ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 
จับก็ไม่มีใครเอาได้แล้วถอยมาถอยเลยถอยได้ถอยเลยเออถอยไม่ได้ทอดกลับบ้านแบบอารมณ์ดีมากเลยจ้า
อุ้ยตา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 ย
สวยๆจ้าเรื่องหนี
ชิวชิวจ้า
เรื่องหนียกให้ทอดค่ะคือแบบทอดไม่ต้องพูดถึงนะคะใครอยากได้ตัว
ชิวชิวจ้า
add ไปเลยจ้า A and N <laughs> เรื่องหนี
สายแจกจ้า
เรื่องหนียกให้ทอสนะคะทอสแบบวิ่งแบบโอ้โห ไม่ใช่เอา skill ยกดาบมาไว้ไฟสู้นะคะคือเอา skill เอ่อเออเออเอออืมรอบนี้คือแบบแวนมึงจะเกินไปแวนแวนโอ้โหแวนเกินจริงๆค่ะแวนอ่ะโอ้โหเราก็ไม่ได้เอาวิ่งเร็วมาใช่ไหมคะเราก็ตามมันไม่ทันนะคะมันก็ยิงไส้แตกไส้แตนไส้แตกไส้แตนโอ้ ไม่ไหวจ้าจริงๆขออยู่ในป้อม <laughs> ไม่อยากฆ่าใครแล้วจริงๆโอ้ย นี่แหละเขาบอกว่าอยากฆ่าเขาแต่ไม่คิดว่าเขาจะฆ่าเรานะคะทั้งๆที่เออการเงินคือแบบ เขานำไปแบบประมาณ หกพัน แล้วนะคะท่านผู้ชม หกพัน แล้วนะคะเออดูสิมันจะตายหมดแล้วนะจ๊ะแต่มันคือแบบอืมไม่ตายนะจ๊ะเออเอออีนี้คือวิบวับแบบเก่งมาก
เกี่ยวไหม
<laughs> เกี่ยวไม่ได้จ้ะ
เกี่ยวไหม
skill เกี่ยวไม่มีจ้ะแล้วก็วิ่งตายไปแล้วนะคะบอกว่าจะไม่ออกนะจ๊ะบอกว่าจะไม่ออกนอกป้อมนะจ๊ะแต่ก็คือแบบไม่ไหวจ้ะคือหิวอะความหิวของคนมันเป็นต้นเหตุแห่งการ ดับอนาถ <laughs>
ยังการตาย
โอ๊ย โอ๊ยโอ๊ยไม่ไหวแล้วถอนเจเจไม่ไหวแล้วจริงๆนะเจแบบขอแบบ save ตัวเองเดี๋ยวคนอื่นเขาจะไม่เล่นด้วยมึงมึงจะจะตรง stream มึงจะเอาลงเอาอะไรไอ้มึงก็ไปลงคนเดียวเถอะถ้ามึงเล่นโง่อย่างนี้เขาจะบอกอย่างเงี้ยน่ะ ทุกรอบเลยอ่ะจริงๆ
กูไม่มาแบกแล้ว
เออ ใครมาแบกก็แบบเออยอมแพ้แต่ใครอยากแบกก็ add มาได้นะคะเดี๋ยวจะฝากเอ่อ ชื่อไว้ในข้างล่างเดี๋ยวจะเอาเป็นชื่อง่ายๆก็แล้วกันนะคะโอ้โห หืมอีวิบวับมันก็มา คือแบบตอนนี้วิ่งไม่รู้จะวิ่งไปตรงไหนแล้วนะคะวิ่งซ้ายวิ่งขวาวนซ้ายวนขวาหนักเลย โอ้โหสงสารมากเลยค่ะสงสารจริงๆสงสารมากเลยจริงๆเกาะมันตันมันฆ่ามันไม่มีใครมาฆ่าช่วยฆ่าคนเดียวก็ได้เออ แวนไม่ตายอีกอื ไม่รู้จะทำยังไงกับแวนนะคะอยากฆ่าแวนนะหมั่นไส้มันน่ะ คือหมั่นไส้มันจริงๆนะคะแวนจริงๆบอกตามความเป็นจริงหมั่นไส้แวนตั้งแต่เริ่มแรกเล่นเกมแล้วว่าเออ <laughs> มันคือแบบจะไปหนึ่งจะไปหนึ่งหนึ่งกับเขาก็ไม่ได้อะตัวเองเล่นโง่นะคะ <laughs> จะไปท้าเขาก็ไม่ได้อะ <laughs> โอ้ยไม่ต้องหัวร้อนนะทอดจริงๆเจ๊จะไปท้าเขาก็ท้าไม่ได้เพราะว่ามันเราเล่นโง่เองอย่าไปโทษเขาเลยค่ะเพราะเรามันโง่เอง อ๋อแล้วไปเกาะอะไรจ๊ะเกาะว่าวก็มีจ้าสงสัยชอบว่าวนะเนี่ยมีนามีนาชอบว่าวแน่นอนเลยค่ะ <laughs> ชอบเล่นว่าวค่ะ
รอสวนรอสวน
รอสวนตอสบอกรอสวนจ้ารอสวนไหนจ๊ะเออ
คืนนี้
<coughs> อีหานี่อุ้ยขอประทานอภัยค่ะ <laughs> มันมันมันคือคือ <laughs> มันมาเอาเออแค่แค่นกเล็กอ่ะมันก็ยังมาเวทนะคะมันท่านผู้ชมมันก็แบบน่าโมโหไหมคะเป็นใครใครก็น่าโมโหอ่ะจริงๆแค่นกเล็กเองอ่ะ คือเราจะไปตรงไหนดีทีเนี้ยเออเธอ เธอช่วยเราด้วยเธอ คือไม่เข้านะคะคือมาเคลียร์คลิปแล้วก็จะกลับบ้านนะจ๊ะ โอ้ยฟอร์เรนฟอร์เรนไปแล้วจ้าฟอร์เรนไปแล้วจ้าฟอร์เรนไปแล้วจ้าอาดูอินมาแล้วจ้าถอยจ้าถอยจ้าถอยจ้าแม่ถอยจ้าแม่ถอยจ้าแม่แม่จ๋าแม่จ๋าถอยจ้าแม่ โอ้ยทอดทอดอย่างเงียบสิทอดทอดเจ๊เหงาทอด ทอดทำไมมันแบบ
เขากำลังวิ่งอยู่
โอ้โหทอด
เขาแบกดาบอยู่
วิ่งทำไม เดินไปก็ชนะแกก็ให้มันแบบอืมเราแบบเออแผนเดิมไหมเออ แบบ อืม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 ไม่รู้เป็นอะไรวิ่งหนีก่อนละจ้าวิ่งหนีก่อนละจ้า
เกี่ยวมาเกี่ยวมาเกี่ยวมา
เออเกี่ยวไม่ได้แกแค่ปั่นได้จ้ะเกี่ยวไม่ได้จ้ะโอ้โหสถานะยกสูงยกสูงใส่ฉันเกี่ยวมันเกี่ยวมันเกี่ยวมันมันทำอะไรมันทำอะไรโอ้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 แวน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 อ้ออ้ออ้อมันมากมันมากมันมากท่านผู้ชมแต่ไม่ไหวแล้วขอกลับบ้านก่อน
เกี่ยวมา ไหนแวน พี่แวนจะตายแล้ว
โอ้ย
ต้องเล่นแวน
โอ้ยแวน
แวน
แวนจะตายก็เข้าไม่
ฟรี แบบยิงฟรี
เข้าเข้าไม่ได้อะค่ะแวนมันแบบหัวโลกจกตามากเลยแวนไม่มาเดี๋ยวกูเกี่ยวมึงแวนแวนมึงอย่าหนีแวนแวนแวนกู stun มึงแล้วแต่ไม่มีตูตีช่วยโอ้โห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 โอ้ไม่อยู่แล้วโอ้โหโอ้ย
ลำแล้วลำแล้ว
คือแบบไม่ไหวเลยค่ะจริงๆบอกตามความเป็นจริงคือจะไปฆ่าแวนทีไรก็คือแวนโดนโดนแวนเสียบทุกทียิงไส้แตกไส้แตนมันออกของอะไรวะแวนอะ เออแวนมันออกของอะไรวะเออดูให้หน่อยโอ้โหไปเลยจ้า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 ทะเลาะกับไอ้นี่อยู่เดี๋ยวนะจ้าทะเลาะก่อนแป๊บนึงขอทะเลาะกับเขาก่อนแป๊บนึง
ออกผสม
ออกผสมผสานโอเคได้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  ในที่สุดก็เราก็ฆ่าเสร็จไปแล้วหนึ่งตัวเดี๋ยวนะเดี๋ยวดูออกของก่อนนะคะแป๊บนึงใจเย็นนะคะ เออกดไลค์กดแชร์กด subscribe ตัดไคตัดอะไรให้ด้วยนะคะโอ้ยมันอยู่ตรงนี้ค่ะมันอยู่ตรงนี้ค่ะโอ้โหตายไปแล้วโอ้โหถอยค่ะถอยค่ะถอยค่ะทอดทอดทอดไม่ไหวค่ะทอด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 โอ้โหทำไมต้องเข้าอย่างนั้นด้วยล่ะโอ้โหมันจะตายแล้วโอ้โหโอ้โหจะฆ่าแวนเหมือนกันอยากจะฆ่าแวนเหมือนกันโอ้ไม่ได้อีกโอ้ โอ้ยโอ้ยเตงเขาเข้าแวนไม่ได้เหมือนกันอ่ะโอ้โห ทอด โอ้ยจบแบบอนาถมากเลยค่ะ <laughs> โอ้ยท่าน